It's terrifying. That we're meant to be.
โอเค โอเคครับ วันนี้ผมจะมากลับมาอีกครั้ง ผมจะกลับมาเล่นเหมือนเดิม วันนี้ผมจะเล่นเกมใหม่ มันคือเกมเจ็ดบาท ไม่ทุกคนเข้าเจ็ดบาทเร็วๆเล่นเจ็ดบาทได้แล้ว ตอนนี้เจ็ดบาทมันร่วมมือกับ มันเป็นเกม ร่วมมือกับเอ่อ ไอเดออนไททัน อ๋อในเพชรเพิ่ม โอ้ ทีเอ็มเงินเอฟเฟกน้อยไปโอ้ โห ครับอีกย่าเอาแค่สองรอบนี่ครั้งเดียวโลตันเลย ว้าวยิงหรือเปล่า ไม่รู้ นะครับโอ้โหโลตันเลยเอเลน ไอเทมนี้มันโคตรคุ้ม อะไรดีวะ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เราตันห้าสิบจัดไป มา จัดก็จัดวะ โอ้โห วางโคตรเยอะ ดูดิ ฮะ ตรงนี้ คือมัน เอฟ พี นี่คือหลักโคตรโกง เอส อาร์ เอา คุ้มขนาดไหนอ่ะฮะ ทีมสองตัวที่ผมอัพตันแล้วอ่ะ ผมไม่ค่อยดูเจ็ดบาทแต่ผมรู้จักที่เฉย <laughs> ไปสู้กันเลย ทีนี้ผมก็จะทำ quest เก่าผม ผมเผลอแล้วก็เก่าผมไปอ่ะ เฮ้ยกัน ผมก็จะเปิดรีวิวบ้าน อีกรอบ หนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมบางทีเดี๋ยวนึง เฮ้ยอ๋อแบบผมจะหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยแบบผมจะหมดแล้วแบตผมอ่ะดูดิ เนี่ย จะหมดแล้วชาร์จดีวะ เออเดี๋ยวผมค่อยชาร์จแล้วกัน ใครก็ได้เว้ยเอา โดนดิคนติดตามช่องผมโคตรน้อยเลยเหมือนช่องเก่าผมเลย เจ้าสแตมปีดอะ ไอ้เหี้ยงั้นคนติดตามเยอะชิบหาย กูก็ไม่ได้ทำดีอะไรมากนะนั่นนี่หว่าช่องนั้นอะ โอ้ดีครับดูนะดูนะมันไม่จะกระโดดขึ้นไปอ่ะกูจะไม่ผิดอ่ะแม่งกระโดดข้าม ผมรับอะไรมาจะฝากรับอะไรเนี่ย กูถามมึงนะนะ ปึ๊บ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 มันยังไงกระโดดข้ามแม่งเลย เดี๋ยวเราทำอาหารวัตราวัตราตราตราโดรา very good อืมเอาอาหารหนึ่งที่ เอาอาหารหนึ่งที่เริ่ม อืมผมจะไปสู้อ่ะ ผมอยากทำอาหารอ่ะผมจะไปสู้อ่ะ ผมเปิดเสียงเสียงมันจะแทรกอ่ะไม่รู้ว่าใครได้ยินเสียงผมหรือเปล่าชัดหรือเปล่าชัดไหมชัดเลยยังไอ้ ทำไมนะว่าผมไม่มีไมค์ดีๆเลยผมไม่มีไมค์เลย ผมอัดในโทรศัพท์อย่างเดียว จบนะครับ เอาเครื่องแม่งที่แม่งดีเลย เฮ้ย ทำไม ทำไมยังไม่ให้กูสู้แต่มันยังไม่ให้กูสู้กูอยากสู้ กิน เข้ามาสิ ผมยังอยากสู้อยู่อะ โอ้กูจะทีมยังวะ อ่าเดี๋ยวมึงยังไม่จัดทีม ทีมกูมีเอเลนอยู่ด้วยไม่ใช่หรือ ดึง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  เฮ้ยเอาอีกแล้ว กูจะอยากมีเอเลน มึงเข้ามึงเข้าใจกูใช่ไหม กูจัดทีม กูจะไปแทน เอาไอ้นี่ เอาไว้ตรง นี่ ตกลง แล้วไอ้นี่ ไปดิ ไอ้นี่มาไว้นี่ เอาเลยไว้หน้าไอ้นี่ไว้นี่ไอ้นี่ไว้นี่โอเคจบ โอ้โห มันเบ่งขี้ไปไงเลยหำ แหไม่ดูกันเลยสิ โอ้โหอะไรกูมันแล้วครับผม นี่อุ๊บสตาร์ทต่อ นี่แล้วครับอย่างแรกคิวมา มา มา ตูมแป๊บเดียวแตก นัดเดียว ปึ๊บรอดูไอ้เนี่ยหัวฟ้าโอ้โหปัง แตกแล้วหมดแล้ว แล้วโคตรเร็วเลย ไอ้เค โอเคยี่สิบ ต่อไป เจ็ดบาปเหรอ เล่นกันต่อดีวะ Free Fire ดีไหม เออ Free Fire Free Fire งั้นเล่น Free Fire ใส่ไว้ตรงนี้ตรงไหนดีวะ นี่แล้วกัน ไอ้กูไม่ต้องการ เออ จ้า ไม่เอาเอา คือ Free Fire หลังอัปเดตเสร็จสองปีสิบเอ็ดสิงหาก็มา นี่ อยู่ผม คนเดิม มี Free Fire ไม่มีของเฮียอะไรมาแจกเลย เออ เออ ยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ ผม นี่จะของเกลือท่านผู้ชมพี่เราอะ อาหารหลักผมนะเนี่ย คุ้ม โอ้โห โอ้ โอ้ เกลือจังวะ ดูสิ ก็ได้ลักกี้ผม ชุดขุนเมืองกันเลย ผมไม่รู้ ผมจะเล่นแค่ตาเดียว จบแล้วครับ โอ้โห ในในตัวตั้งใหม่ผมก็จริงๆผมก็อยากได้ เออ เอาเด้งอะไรวะ ไม่เฉยเด้ง วัด ที่ไหนดีต่อวะเนี่ย เช็คเฟซดีกว่าครับคุณผู้ชมเฟซผมเอง นี่นี่เพื่อนผมเพื่อนผมชื่อเอ็ม อ่านี่เพื่อนผมเอง มันชื่อปีท เวอร์เวอร์เวอร์ ติ๊กตอก ทำไมติ๊กตอกไม่ได้จ่ายกู
ไม่อาจเก็บเดือนมาให้เจ้าได้แต่ชี้ดาวให้เจ้ามองเจ้าอย่า ไม่อาจเก็บเดือนมาให้เจ้า
แค่บ้านฉัน
บอกชอบหนูนะหนูนะว่าไง
ไอ้คำว่ารักสะกดยังไงในหนูลองพูด
เกม Free Fire ไทย
แค่ลองมารักถ้าหนูไม่อินเดี๋ยวพี่จะไปเอง จะเป็นที่พักถ้าเขาไม่รักหนูยัง
มีโคตร
I've got no roots, but my home was never on the ground.
เกม
I've got no roots, but 사랑, 사랑하고 싶어.
มิเน มิเนตาคุงไม่เคยเห็นงานกีฬาโรงเรียน ยู เอ เหรอ
แค่นี้แค่นี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ